เป็ยายเนาะมีเงินมีหอเขาเนาะยาเพ็่นบมีเงินขาดรถกับเเอาเงินให้นาต้สบายดีเลเน้อเอฟซีสือผูก้อวนเนาะสบายดีพี่น้องปองไฟือผูกซ้นเนาะสบายดีเลเน้ะพี่น้องอยู่ทั้งภา้ในาน้ากระงประเทศวันนี้กาเียมเห็ดขนมข้าวต้มเคียมห่อเขาเียมยาแน่ทานเอาไปแล้ว่าท่านไหนถ่ายสำเนาพี่องจะไปถ่ายในหมอเนาะตอนนี้กำลังมาเห็ดอยู่กันใหญ่ๆนี่ นะพระท่านทำยังไงมาก็กำลังการแกะเห็ดหอเขาหน่อยก็ไปยายตอนสามโมงสามโมงเช้าเนาะแต่ว่าเดือนเก่ากับเห็ดยูเกาหองี่น้องะทั้งผู้หองก็ต้มกระรักก็ไปแต่พรท่านไหนเดียวครัถายท่านเีไปก่อนเห็ดกสตุกกัมาเห็ดน้ำเหมือนี่มีซาลาสองก็จอียยไปแน่แต่มีซาลาก็เนยตอนนี้เห็ดเขาเห็ดขนมยังนี่ย แ้่ข้าวต้มเนะาะข้าวต้มใจถั่วแดงใจถั่วแดงพี่เนาะเดี๋ยวใส่ใบเตยหอมใส่ใบเตยเนาะเดี๋ยนะวหัยใส่ใบเตยเนาะเอาไปหนึ่งยนเะนี่หมอจะมาไปถ่ายเบิ่งนี่ท่านนี่ก็เกลี่ยมเห็ดเกลี่ยมเห็ดอ่าห่อขา้อขาวน้อยเกี่ยมเห็ดห่อข้าวน้อยไม่ใหญ่นก็ต้องเหด็ดเนาะแตัวน,นี้ยกำลังจัดเกลี่ยมที่เสียดมาฟู่เนาะก็มากอกยา ห่อเขาทั้งในทังในบ่มีองนะเบงกัมีท่านบเบงพี่น้องตามมีตามพวกนอท่านมกวนน้องปเสนมอวาวดส้มอน่าใ้ไปมเ็มากอกจานาะจะน้อยห่อเข่าให้น้องเข้าพี่มกเบงกับมี่ท่านนี่นะวาจีมี่กับวนดินจะท่าไรศาบสวัสดีพี่น้องนัดที่นี่สวัสดีพี่อ้ยิบุนะ เอ๊ะม่ยังอันนงเอ้หนึ่งละหนึ่งละหนึ่งขัดตบยังไงท่าน่ะผึ่นห่อเนาะทัวนี้หนึ่งสองฐานวะเนี่ยสอง่านข้าวต้มใจเถลองใบเตยหอมหใส่ใบเตยหอมๆเนาะหนึ่งเส้นหม้อพี่น้องก็เลยหนึ่งเส้นหม้อไม่หนึ่งเส้นใบเตยเนาะหนึ่งเส้นหม้อมันจิกซุกก้อยกันมี่ยังมีทองเขาเนาะ ครับสวัสดีเด้อสวัสดีเนาะ FC ทุกผุกนเนาะสวัสดีพี่น้ององาหุุคนเนาะมื้อนี้กฮอดาเวลาเฮาสิไปยายเข้าแล้วเนาะนี่เนาะไปายเนาะพี่น้องเนาะทกผู้นก็บ่รูนก็ตกนี่แม่นเข้าที่เฮาียมไว้ขึ้นเนาะนี่ทั้งหมด9หเนาะ เกิดเกาห้องกะยายอยู่ตกาห้องฝนตกจนเขาเสียดีที่ใดน้องผิงหลงเนาะเสือไปยาแล้ววันนี้สิขี่รถจับไปเนาะไปะยายอยู่ในบัดรกันเนาะบริเวณบัดรน้องผิงหลงเนาะโอ้ผมอย่างนึงนึงนึงเนาะตำลหน่งลูกเนะนะต๋าน้าองผิงหองเนาะเดี๋ยวจะไม่ไสามโมงพอดีเนาะเดินทางไปเลยนะคนกัตกประโยชน,ะนะ์เนาะเนาะเวบายน้ำกันพี่น,น้องบรรยากาศอยู่ในบนัดเนาะคุ้นจุดคือกำแหนงทีลงไปเนาะตัวนี้เ้าหอดบริเวณเท,บทวบัตรเลยนาะพี่น้องเนาะ บางทีทั้งน้องเพ่นจนได้ก็เป็นมา,มา,มาแม่ยายเดี่ยวเลเนาะผู้กับน้ากระมีนะแต่ว่าห้องก็กำลังสิมากเนาะแต่สียายไปบางทีทั้งน้องพ่นกับกางเกงจาะใส่เสื้อพ่นยังมาเนาะมัน,นเว้นที่มีไผ่เป็นแสงแมนเพ่นแมยยน่ยายมาเนาะยายมันการเดิน,น,เน,น,ปปดนไปเนาะเนาะห้องกับสีบอกพ่นไปจุดเป็นจุดก็จะเอาสายเทียนมาเนาะเอาเดือเทียนเลาวดื่มเทียนมาเนาะพี่นอนะ้องเนี่หัวเขาที เขาตีหอยยหยเนาะนี่เนาะนี <getan> ่เขหทั้งหมดนาอเด้อห <ić funnel> ัอทมิดนาอหัทั้งมิดกใ้ใเจ้าท่านี้ฟกให้ลุงสาเนาะลุงสาจะเป็น้างี่อุอันจันเนาะอนจันเป็นาที่เทาเทาอย่างเรเดินซีดอกันี้เนาะ แถาข้ามแม่ใถ้าพองเนาะมีคนคนเถาะขากึ่งมนเจ้าเทนี้ให้ไปหอดไปเทิงนเด้เนาะไปในท้งในเป้าในเป้าไอ้ทุนเนาะไอ้ถุนข้นันแนงึ้นเนาะคนกระโตกด้วยนะเนาะเป็นฝาเห็นพึงเจ้ากรรนาเว็ให้าทำไมเจ้าเท่านี่ไปหอดไปเถิงเนาเจ้ากรรมน่าเว็ อูไม่อูเด้ออูไม่อูน้ำแข็งเนาะน่องเป็นกะเอานังมากกะมีน่องเลยพนกะตกบกขาดซ้ายเลยเนาะทั้งทีทั้งน่องเพื่อกะอ่าเทย่อยเทย่อยเข้ามาเด็ดนี่ยกาะจุบัดพี่น้องเลยแถวบริเวณกำแพงเนาะพนกะโต๊ะนักเนาะทั้งคอทั้งเมย์พี่น้องก็จะชนกะ กำลังเดินทางเขามาก็มีผู้สำเร็จก็มีเนาะมายหญ่ห่อเข่าเดินเก่าเนาะถึงเจา,าเกกำไลเวทถึ้งจาก,ก,นนจากินจาทานทีตทีดวงนับไปแล้วห้ยมาหับเอาเนาะห่อเขา่าใส่ไฟ่มาก็มีไส่เนาะเหมไฟ่มีแสงฝนเม่นบดเนาะพี่หนังเนาะ กับเดี๋ยววันพี่น้องย้ายแด้เลยเนาะย้ายได้แล้วสิดกับมัน ừ, ทั้งโดดจักรทั้งพี่น้องคนมาย้ายเนาะเดี่ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูบบเ,ดวเว้นทั้งทั้งนองมายายเนาะโอเคเอ่อน้องมันยันหรือว่าวันพผารุดอุทีดวงหลับไปแดีวเนาะให้มาหับเอา หัวเข่าเดินเก่าเนาะพี่น้องเนาะเข่าปรัตตบินกำลังยางมากกับมะกำลังยางมากกับมีนะพี่น้องเนาะกุ๊กับกับมี่เลยทั้งหมดเลยรอถ่ากันเนาะอยู่แถวบริเวณกำแพงใกล้วัดก็กำลังยางมากเมืองกันมี่ยกุ๊กดงเนาะแม่นบอมซามีสาราไม่เนี่ยเนาะท่านะตามไปเนาะ นี่แม่นอาวาน้องหน่อยเกษตร็น้องหน่อยเกษตรบ้านหน้าเนาะฟันกะมาดะกำลังมาฝนตกตสดเศรษพลเขยังมาเนาะกำลังมาใหญ่เนาะใส่กระตาใส่ยังมาเนาะหุ่นเนี่ยเทียนกะสิไต่ว่าได้กะสิอายหญทั้งขางกันเนาะพี่น้องเนาะฝนตกหลายเดี๋ยวทั้งกีทั้งน้องฝนใส่เป็นยายเนาะเดี๋ยว มีเงินมีหอเข่าเนาะย่านเพิ่นบ่มีเงินขาดอดกลับเพิ่นเอาเง,ง,นง,นงินให้นักพี่น้องเลยถุนมาหาบเพี่น้องเนาะขั้นข้าก็ตอกอ้องถา,งก,า,ก,ก,ากน้ำเมี่ยวอีกคหนึ่งเมี่ยวเท่านี้ให้ยไปหอดไปเชิงเพิ่นเนาะอยู่ทีอ่อยู่ไกลหนึ่งจักฝากน้ำเมี่ยวเท่านี้ให้ยไปหอดไปเชิง ทางนั้นยังแก่เทีนยนอยู่แก่เทีนยนคือสิไตายากอยูเ่เนาะฝนตกด้วยพี่น้องนะเดนมาหยุดตกเนาะอย่างเงี้ยเดนก็เป็นประเพณีที่เป็นกล่อมจะื้อกันมาแต่โบห้านาการนะพี่น้องเนาะสุกๆเดินเก่าเดินเก,านกา่ารนะับเนาะดองไร่เฮ็ดอฮอร์เขา,นะาเนาะเพื่อนมาบุญห่อร์เขา่อร์เขาสลัดวะพี่น้องเนาะฮอร์เขาสลาก พอปรับดินเป็นเดือนซีเนาะเมนเดือนเก่าในเดือนเก่าสลาหน่อยเกษตรมาหน้ากับจักสำจักสเได้สลากจักเรได้ปรับดินหวานบ่าม้อสกันเลยนะคนนั้นเนาะเชิต่บยเนาะพี่น้องคนกำลังหมก็มีเนาะ พ้นกบ,บยุศตอกด้วยพี่น้องเลยทั้งปีทั้งน่องกะคอยทะย่อยทะย่อยมากเนาะมันยายห่อเขาอันนี้พอของไอเหียโโย้ยมูด้วยนี่พอไอเหี้ยมูจนมากน้ำกบตาหน่อยกเกษตรตาหน่อยกเอยกษตรวันหน้าเนาะ เวลาเขายายเขาจะอธิษฐานนะพี่น้องเนาะอธิษฐานแนละ้วก็บ,บอกสื่อผู้ที่ดวงลับไปเนาะถามว่า,าเป็นบอ่อเหรอท่นมาบ่ออะไรก็บผาไปน้ำมิจเจ้ลท่านนี้ให้เป็นมหาหับเอาได้บอกไปเป็นหอ่อเป็นหอ่อบางเธาห่อเดียวก็บสเสดเดียวเนาะจากก็สิบอกหัดซ่องเนาะซ่องอสื่อเป็นนโตเฟนี่บุญเขาศรา ฝนกะตกเบิดคืนเนาะตกใกลหัวค่ําพุ่นพี่น้องเอ้ยัปัจจุบันยังบ่ทันได้หยุดตกอยู่เนาะเ็นบคือสิเบิดมื้ออกนี ใช่ใหบปใ่ีาเาไม่้นนี่ไข่เห้ปอเนาะบชไข่อะไรเหรอมไข่เห้ปอเป็นกระสีมาหับดอถาเป็นแท้เลยนะพี่น้องประเีนะ๋เนาะตีกระบุงกระตามาหับอาเตอรเมนของขาขาม,มิตินะพี่น้องเนาะขาม,มิติสามคนเราพบพุ่กัน มหาบก็ได้ก็ถฐานะเมเจอกตัวน,นี้เลยจะหอนไปถึงไงรหร่เาไหร่ถึงมหาปหาก็ะได้ ปกติเ้าต้องมาส่วงทั้งครัวเป,เป็นเปันตีกองเนาะพี่น้องแต่ว่าเ้ามาวัฒนเนาะนีในปันตีกองเดาแล้วก็เป็นยังเนาะหลังจากที่เปันตีกองเดาแล้วแต่ว่าในส่วงที่เปันตีกองมันเป็นหนัดเนาะอ่าปกติจะมาหับทา้งหลายนะพี่น้องเนาะเคนกับได้งงยินเสียงสัญญาณเคนก็สามารถปล่อยออกมาได้เนาะปล่อยออกมาหับแต่อออว่าคนประเทศไหนตีกองก็เป็นห้าวประเทศไหนเนาะ อันันอันเนี่ยคนบ่ทันปล่อยเนาะนี่านี่เพิ่นตีกลองแล้วเดี๋วเฮามาบ่ทันเนาะเพิ่นบ่ตีกองนี่แม่นบิเวทั้งพี่ทั้งน้องมายายทั้งหมดนําพี่น้องเนาะม่ายายตามกําแพงแล้วก็ใต้เทียนเนาะแล้วก็บอกอ่าตามซื้อมาหับ แต่ว่ามันได้เผนหับอะไรก็ผักถึงผักน้ำมีเจ้าเท่านี้เนาะให้มาหับตัวสัตว์ทาว่าสิ่งกับเลยกินอิ่มน้ำสำเนาเนาะเป็นมาเพื่อกมาตัวเศษเดือเนาะก็มาหับคือกันหมาพี่เนาะมาหับอาหารหับส่วนบนคือกันเนาะเดี๋ยวแนนวัดคุณว่าแนนปบตัวคุณนาะแนนพบเนาะก็มาหับคือกันเนี่ยแนนคือกันเนาะ ขางซีมงานเดินหน่ถาเด้พี่น้อะแกมกั๊บแบบนี้เนาะกูกำลังมากกัมีเนาะใส่ไผ่น้ำมันถังคนกระต๊กประยุทธ์พี่นนองเน้ยคนกระต๊กแหงแตงแห้งมาเนาะก่อนง้อก็ทายหยักกันคนกำลังมาเนาะมาเป็นรถทุนใด้กัมี่แม่นยเนาะ